สวัสดีมีความสุขยามเช้านะคะ
Morning เช้านี้นะครับ
วันนี้อากาศดีมากนะพี่
ใช่ สดชื่นดีมาก
สวัสดีปีใหม่นะคะ เริ่มต้นวันแรกของปีด้วยกันนะคะ
Happy New Year ปีใหม่ 2569 นะครับ
เริ่มต้นวันใหม่วันแรกของปีขอให้มีความสุขนะคะ
วันแรกเดือนแรกเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับ
เปลี่ยนงานแรมร้อน ถูกพายุความจนพัดเป่า อยู่เมืองก็เหงา อยู่บ้านเฮาก็จน
น้ำทิพย์อวยพรปีใหม่ให้ FC พี่หน่อย
ปีใหม่ขอให้ FC พี่พงษ์มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ FC ทุกคนโชคดีรับปีใหม่นะคะ
ผมก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังทุกอย่างตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามช่องตลอดมา ผมก็จะพยายามพัฒนาช่องเติบโต และจะทำคลิปท่องเที่ยวออกมาให้ FC ได้ติดตาม เราเดินทางไปกับช่องด้วยกันนะครับ FC
มาอยู่เคียงข้างกับเรานะคะ ช่อง 7447 Take to Travel ยังต้อนรับ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแต่มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เรามาเดินไปด้วยกันนะ
ให้ใจค้างคืนกับใจของเจ้าได้บ่ เจอคนใช่พอ บ่อยากไปต่อที่อื่น รับคนบ่ได้ก็ช่วยรับใจอา